ญัติให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่และอำนาจดูแลและจัดทำบริการสาธารณะ และกิจกรรมสาหรือมาจากความเห็นชอบของสภาท้องถิ่น หรือวิธีอื่นใดก็ได้ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดถือว่าเป็นองค์กรปก
พินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางที่เคารพ ผมนายทองเนตรดูใจ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด
เพื่อประชาธิปไตยในท้องถิ่นสร้างสรรค์ประเทศไทยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใจ๊สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ขอเจิญผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปมีสิทธิ์เลือกตั้ง
นะคะมาจากเซ็นทรัลลำปางมาจากทางด้านหน้านะคะมีทางด้านของท่านศึกษาธิการจังหวัดลำปางดร
นะครับโดยไม่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่อย่างใด ในส่วนของภาคราชการเองครับเจ้าที่ของรัฐจะวาง ในการตรวจสอบการบริหารของฝ่ายบริหารหรือว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมทั้งประกาศให้คนทั่วประเทศนะครับทราบว่า
นะคะ โรงเรียนต่างๆแม้กระทั่งหอการค้าแล้วก็อุตสาหอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ทุกท่านค่ะเดี๋ยวเราเฮ้พร้อมๆกันงดงามมากๆขอบพระคุณทุกท่านนะคะต้องบอกว่างดมากสำหรับ Big Day อบจหกแปดขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด